มีกระเป๋าด้วย นี่
สวัสดีค่ะ คุณรตีพาเที่ยวและกินไปในต่างแดนนะคะ อย่าลืม
สวัสดีค่ะ วันนี้คุณรตีได้ของเล่นใหม่ค่ะ เดี๋ยวแกะกล่องมาโชว์เลยนะคะ <laughs> นี่ค่ะคือกล่องนะคะ เป็นของเล่นใหม่ เอ่อ มีคนสั่งซื้อให้ ของเพิ่งมาถึงค่ะ วันนี้ ดูนะคะ ดูแต่ภาพก็คงรู้แล้วล่ะค่ะ ว่าหมายถึงอะไรนะคะ ไม่เคยใช้นะคะ ไม่รู้จะใช้ยังไงด้วย ยังไม่ได้ดูคู่มือเลยค่ะ ตื่นเต้นค่ะ ของเพิ่งมา มาใหม่ เนี่ยดูแต่ภาพข้างกล่องนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูกัน แกะ แกะพลาสติกออกแล้วนะคะ กล่องใหญ่มาเลยนะคะ เมื่อเช้า กล่องใหญ่มาเลย เนี่ยเป็นกล่อง เป็นกล่องกระดาษ เดี๋ยวให้ดู นี่ค่ะ กล่องอย่างนี้มาเลยนะคะ แล้วก็มีกล่องเล็กๆอยู่ข้างใน เดี๋ยวดูค่ะ มา แกะกล่องพร้อมกันเลยนะคะ เดี๋ยวเอาให้ดูว่ามีอะไรบ้างอยู่ข้างในนะคะ นี่ แกะออกมาละ แกะพลาสติกออกแล้วนะคะ ที่มาเนี่ยมีพลาสติกห่อ ห่อ ห่อกล่องกระดาษอยู่นะคะ ก็เลยแกะออกแล้ว นี่ค่ะ แกะออกมาแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เนี่ย เป็น <laughs> เนี่ย จะเป็นกระเป๋าแบบนี้ ดูดีมีสกุลนะคะ เนี่ย อ่ะ เปิดออกดูค่ะ ว่ามีอะไรบ้างอยู่ข้างใน เดี๋ยวเปิดค่ะ นี่ นี่รูดซิปออกนะคะ นี่ โอ้ <laughs> ของใหม่ นี่นะคะ ที่อยู่ข้างใน ก็จะประมาณนี้ มีอะไรบ้าง เนี่ย จะมาแบบนี้เลยค่ะ มาแบบเนี้ย <laughs> ยังไม่รู้เลยว่าใช้ยังไงนะคะ แต่เห็น เห็นในภาพเนี่ยก็คือ เอ่อ ใช้กับโทรศัพท์นี่แหละค่ะ ที่ ที่รู้นี่ก็คือ เอ่อ ตอนที่เราสั่งเนี่ย เราสั่งแต่ว่าที่จับเนี่ยนะคะ ที่จับ ที่ ที่ ที่จับ แล้วก็ เอ่อ เอาโทรศัพท์ใส่ตรงนี้ แล้วก็เวลา เอ่อ เราถ่ายนะคะ เวลาเราถ่ายคลิปวิดีโอ เวลาเราเดินถ่ายอะไรอย่างเงี้ย ก็คงประมาณนี้นะคะ เนี่ย <laughs> นี่ ถ้าเราเดินถ่ายก็คงออกมาประมาณนี้ แต่ว่าเรายังไม่รู้นะคะว่ามันใช้ยังไง เดี๋ยว เดี๋ยวจะต้องดูคู่มืออีกทีหนึ่งนะคะ อ่ะ ทีนี้ นี่ อันนี้ นี่นะคะ คืออันที่หนึ่ง ที่ ที่มาใน ในกระเป๋านี้นะคะ ที่มาในกล่อง และก็อันนี้ค่ะ <laughs> นี่คืออีกอันหนึ่งที่ที่มาด้วยกันนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ เนี่ยคือคือมีรวมกันทั้งหมดนี่คือสามชิ้นค่ะที่มีอยู่ในกระเป๋านี่นะคะที่มาในกล่องเนี่ยที่เราสั่ง จำไม่ได้ว่าราคาประมาณเท่าไหร่ นะคะร้อยยูเอ่อร้อยร้อยเก้ายูโรหรือร้อยสิบเก้ายูโรหรือ เอ่อเก้าสิบกว่ายูโรอะไรประมาณนี้นะคะเราจำราคาไม่ได้เพราะว่าคนที่สั่ง <laughs> ซื้อให้เขา เป็นอีกคนหนึ่งอะนะคะคุณมีคุณผู้ชายใจดีสั่งซื้อให้นะคะ <laughs> นะคะแต่เราก็เลยจะจะมาศึกษาดูวิธีการใช้ก่อนนะคะเขาก็มีคู่มือมาให้นะคะเดี๋ยวเราต้องอ่านในนั้นด้วยว่ามันใช้ยังไง นี่คือของเล่นใหม่ของคุณรตีค่ะ นะคะ เกิดมาไม่เคยพบเคยเห็นนะคะเนี่ยเพิ่งจะมาเริ่ม <laughs> เพิ่งจะมาเริ่มเรียนมาหัดเรียนตอนแก่นี่ละค่ะไม่เป็นไรคนเราไม่แก่เกินเรียนใช่ไหมคะคุณรตีก็เรียนได้นะคะ นี่ นะ ใครใช้ยังไงใครมีรุ่นนี้แล้วนะคะ ช่วยแนะนำกันด้วยนะคะว่าใครใช้รุ่นนี้ <laughs> ใครใช้แบบนี้ เอ่อมันยี่ห้อนี่นี่นะคะที่ที่บอก นะคะ นี่รุ่นนี้นะคะรุ่นนี้แล้วก็เป็น สามนะคะเขาเรียกสามเอ่อ axis handle อะไรเนี่ยนะคะเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยใครใช้รุ่นนี้นะคะใครมีรุ่นนี้มามาแชร์กันแนะนำมานะคะว่าใช้ยังไงหรือมันมีคุณสมบัติยังไงนะคะ แชร์กันมานะคะหลังจากที่ดูคลิปนี้ไปแล้วเนี่ยใหม่จริงๆสำหรับคุณรตีนะคะไม่เคยใช้ไม่เคยมีค่ะ ครั้งแรกจริงๆนะคะครั้งแรกจริงๆนี่ตื่นเต้นค่ะมีของเล่นใหม่ มาเล่นด้วยกันนะคะ อย่าลืมนะคะอย่าลืมแชร์ ประสบการณ์ในการใช้ อุปกรณ์เหล่านี้กันมานะคะแชร์คอมเมนต์ใต้คลิปมาเลยนะคะเราจะแลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน <laughs> นะคะขอบคุณที่ติดตามกันนะคะขอบคุณที่ เป็นกำลังใจกันมาตลอดนะคะขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ให้กันขอบคุณที่ติดตามช่องคุณรตีพาเที่ยวและกินไปในต่างแดนตลอดมาและตลอดไปนะคะขอบคุณทุกท่านนะคะ ไปเล่นของเล่นด้วยกัน <laughs> นี่ค่ะ <laughs> มีกระเป๋าด้วย นี่ค่ะ
อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ